สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกของมะแมราศีกันย์ที่จะวางสูตรลงใน YouTube ซึ่งในคลิปนี้จะมีหลักร้อยเดินดีที่ทุกท่านติดตาม และคู่หายสอนอบนสายแข็งที่ทำให้เราประหยัดต้นทุน และแต้มสอนอเดินดีที่ยังเดินดีไม่สะดุด ก่อนเข้าไปรับชมช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับมะแมราศีกันย์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สูตรแรกดับหลักร้อยมะแมราศีกันย์ งวดที่แล้วให้ดับหลักร้อยห้าออกเก้าเจ็ดสองผ่านนะคะ งวดวันที่สิบหกเดือนมิถุนายน มะแมราศีกันย์ให้ดับหลักร้อยแปดหากดับชนเด่นให้เลือกเด่นนะคะ สูตรร้อยเทพแห่งการตัด งวดที่แล้วให้ศูนย์ดับที่หลักร้อยออกเก้าเจ็ดสองผ่านนะคะในงวดวันที่สิบหกมิถุนายนเทพแห่งการตัดให้เก้าดับที่หลักร้อยค่ะ ตัดหลักร้อยหลักสิบสูตรทานตะวัน งวดที่แล้วตัดหลักร้อยหลักสิบศูนย์ออกเก้าเจ็ดสองผ่านนะคะ งวดวันที่สิบหกเดือนมิถุนายนทานตะวันตัดหลักร้อยหลักสิบเจ็ดมะแม่มั่นใจว่าผ่านค่ะ ขออนุญาตอิงสูตรนอกสายแข็งที่มะแม่ใช้ในการวิเคราะห์ ในงวดวันที่สิบหกมิถุนายน อาจารย์ชนะพลตัดรสนเจ็ดซึ่งจะไปสอดคล้องกับมะแม่ตัดร้อยเจ็ดพื้นแดงตัดสิบเจ็ดนักรบอิสระตัดหน่วยเจ็ดเพราะฉะนั้นเจ็ดน่าจะไม่มีหลักในงวดนี้นะคะ ร้อยสูตรเทวดาน้อย สถิติเดินดีมากค่ะ หลุดเพียงหนึ่งงวดเท่านั้น งวดที่แล้วเทวดาน้อยให้สองดับที่หลักร้อยค่ะ ออกเก้าเจ็ดสองผ่านนะคะ ในงวดวันที่สิบหกมิถุนายน เทวดาน้อยให้หกดับที่หลักร้อยค่ะ ซึ่งจะไปชนอาจารย์วันชัยให้หกดับที่หลักร้อยเช่นกันค่ะ สูตรคู่หายสอนอบน คือคู่ที่ขาดเลขเด่นนะคะ ในงวดที่แล้วสูตรเกตรับกิน สามสามเก้าเก้า สามเก้าเก้าสาม ออกเจ็ดสองผ่านนะคะ ในงวดวันที่สิบหกมิถุนายน สูตรเกตรับกิน ห้าห้าเก้าเก้า ห้าเก้าเก้าห้า ค่ะ ซึ่งจะไปชนกับสูตรพลอยดอกจิก รับกินคู่เดียวกันนะคะ ในงวดที่แล้วพลอยดอกจิก รับกิน ศูนย์ ศูนย์ หก หก ศูนย์ หก หก ศูนย์ ออก เจ็ดสอง ผ่านค่ะ และจะชนสูตรไผ่เงิน รับกินในคู่เดียวกันนะคะ ซึ่งงวดที่แล้วไผ่เงิน รับกิน ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ ออก เจ็ดสอง ผ่านค่ะ และจะชนกับสูตรมหาเทพ รับกินในคู่เดียวกันนะคะ งวดที่แล้วมหาเทพ รับกิน สอง สอง แปด แปด สอง แปด แปด สอง ออก เจ็ดสอง ผ่านค่ะ โดยสรุปในงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน มะแมรับกิน ห้าห้าเก้าเก้า ห้าเก้าเก้าห้า ชนรวมสี่สูตร มั่นใจว่าผ่านแน่นอนค่ะ คู่หายสอนอบนสูตรนาคา ในงวดที่แล้วรับกิน สี่สี่เก้าเก้า สี่เก้าเก้าสี่ ออก เจ็ดสอง ผ่านนะคะ ในงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน นาคารับกิน สี่สี่เก้าเก้า สี่เก้าเก้าสี่ ค่ะ คู่หายสอนอบนสูตรดอกสโหนในงวดที่แล้วรับกิน สองสองหกหก สองหกหกสอง ออก เจ็ดสอง ผ่านนะคะ ในงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สูตรดอกสโหนรับกิน หนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ด หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง ค่ะ และไข่มุกก็รับกินในคู่เดียวกันนะคะ ในงวดที่แล้วไข่มุกรับกิน สามสามเจ็ดเจ็ด สามเจ็ดเจ็ดสาม ออก เจ็ดสอง ผ่านนะคะ ซึ่งโบรกเกอร์มะแมก็รับกินคู่ หนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ด หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง เช่นกันค่ะ และในงวดที่แล้วโบรกเกอร์มะแมก็รับกิน สองสองแปดแปด สองแปดแปดสอง ออก เจ็ดสอง ผ่านเช่นกันค่ะ สรุปงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน มะแมรับกินคู่ หนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ด หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง ชน สามสูตร รับรองว่าผ่านแน่นอนค่ะ คู่หายสอนอบนสูตรดาวเรืองงวดที่แล้ว รับกิน สี่สี่แปดแปด สี่แปดแปดสี่ ออก เจ็ดสอง ผ่านนะคะ ในงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน ดาวเรืองรับกิน ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ ค่ะ แต้มสอนอบนสูตรเอลซ่างวดที่แล้วตัดแต้ม ศูนย์ ห้า ออก เจ็ดสอง แต้ม เก้า นะคะ ในงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน เอลซ่าให้ตัดแต้มสอนอบน ศูนย์ สอง นะคะ แต้มรสนสูตรเพนกวิน งวดที่แล้วเพนกวินให้ตัดแต้มรสนสองออก เก้าเจ็ดสอง แต้มแปดผ่านนะคะ ในงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สูตรแต้มรสนเพนกวินให้ตัดแต้มศูนย์ค่ะ ตัดแต้มล่างสูตรผีน้อย สถิติเดินดีมากค่ะ หลุดเพียงหนึ่งงวดเท่านั้น งวดที่แล้วผีน้อยให้ตัดแต้มล่าง ห้า ออก สี่ห้า แต้มเก้าผ่านนะคะ ในงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน ตัดแต้มล่างสูตรผีน้อย ให้ตัดแต้มสองนะคะ ตัดแต้มล่างสูตรบัวบุญ สถิติเดินดีมากค่ะ งวดที่แล้วให้ตัดแต้มล่าง สาม กับ ห้า ออก สี่ห้า แต้มเก้า ผ่านนะคะ ในงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน ตัดแต้มล่างสูตรบัวบุญ ให้ตัดแต้มสอง แต้มสี่นะคะ คู่หายสอนอล่างสูตรนกยูง สถิติเดินดีมากๆค่ะ งวดที่แล้วนกยูงรับกินล่าง ศูนย์ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ ออก สี่ห้า ผ่านค่ะ ในงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน นกยูงรับกินล่าง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ค่ะ มาแล้วมาแล้วค่ะ สูตรสิบล่างหน่วยล่างสายแข็งของมะแมที่ทุกท่านรอคอย งวดที่แล้วสูตรดอกสโหนดอกสะเดาตัดสิบล่างสามออกสี่ห้าผ่านนะคะ ในงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน ดอกสโหนดอกสะเดาตัดสิบล่างเก้าค่ะ และหน่วยล่างสูตรด็อกเตอร์หวย งวดที่แล้วตัดหน่วยล่างหนึ่งออกสี่ห้าผ่านเช่นกันค่ะ ในงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน ด็อกเตอร์หวยตัดหน่วยล่างห้านะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ คลิปแรกของมะแมราศีกันย์ หากท่านชอบและคิดว่ามีประโยชน์ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้มะแมราศีกันย์ทำคลิปต่อๆไปมาให้ท่านได้รับชมกันนะคะ คลิปนี้มะแมต้องไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสูตรมะแมราศีกันย์ค่ะ